สบายดีทุกคนเมนี่มาพบกันกับอีกหนึ่งคลิปน้องทันผู้ชมเมนี่ที่พาทัานผู้ชมมาต้มมุนเนาะเป็นเมนูขนมหวานต้มมุนมาฮะอันนี้เปนน้ำสะอาดเนาะเติมลงไปในหม้อแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะน้ำสะอาดหรือว่าน้ำดื่มเนาะอันนี้กับน้ำคือกันห้องแยกไว้เดี๋ยวเขาที่มาตีผงวุ่นให้มันละลายดีก่อนเนาะก่อนเขาจะใส่ลงไปต้มโอเควุ่นลงไปในน้ำสะอาดที่เขาแบ่งไว้ในถ้วย น้ำที่เขาจะต้องมุ้นนี่เกรียมอยู่ประมาณสองลิตรเกิงทานผสมแต่ว่าอาจจะได้เพิ่มเติมกับอันนี้มันกะทิเนาะเป็นกะทิกองที่เราจะใส่ตงมุ้นในมือนี่เนาะเราจะมาละลายวุ้นให้มันละลายดีก่อนเนาะเขาจะค่อยไปต้มผสมกันกับน้ำที่อยู่ในหมอ้อหลังจากที่พวกเรา ปีผงวุ้นเนาะกับน้ําได้ประมาณได้ที่แล้วนี้ละลายดีแล้วเอามาใส่ลงไปในหมอ้อที่ฮองานะเลยเนาะใส่ลงไปหมดเลยเอาไปคนนอกเพราะว่าในหมอ้อให้มันเขา้าส่วนผสมกันดีแค่ไหน,นนี้น้ำก็เริ่มฮองนะเนาะเริ่มฮองแล้วเราต้องได้คนเรื่อยๆเด้อใส่ผงวุ้นลงไปแล้วต้องได้คนเรื่อยๆอยู่ในหมอ้อ ให้วุ่นเข้ากันกับน,น,น้ำที่อยู่ในหม้อเนาะแบบนี้หม้อเริ่มพอนขึ้นมาเราทานผูสมเขามาเติมกะทิลงไปนี่เอาไปเลย <S <S เขาจะโบใส่เบิร์เทนเนาะที่เหลือเขาจะเอาไว้ตีไข่เ้อเอากะทินี่หัวกะทินี่ตีกับไข่เพื่อโบให้มันขาวเราจะใส่ไข่ลงไปเนาะ นี่ที่เหลือเนี่ยไว้ตีกับไข่เนาะท่านผู้ชมเลาก็มาคนในหม้อต่อไปใอ้ส่วนผสมเข้ากันดีเนาะนี่แล้วเราจะมาใส่น,น้ำตาลแล้วก็เกลือลงไปเนานะท่านผู้ชมน,นี่มนันมีน้ำตาลเลยเนาะ,ะใส่น,น้ำตาลลงไปหนึ่งบวงสองบวงสามบวงสีงสบงสบง่บวงห้าบวง น้ำหลเนาะแปดบวงสะกอนเดี๋ยวเขาจะมาทำหวานเพิ่มเติมเนาะแล้วก็เกลือใส่ลงไปประมาณน้อยนึงปลายบวงเนาะประมาณปลายบวงนะ้อยน,น้อยใส่หลายเทามาค้นส่วนผสมให้เข้ากันดีทางผสมหม้อกก,กลังคดขึ้นมาเนาะ หลังจากที่เราต้มมาได้ประมาณ15หนาทีถึง3นาทีท่านผู้ชมเนาะมาเบ่งหน้าตาวุ้นของพวกเราแต่ว่ายังไ่พันเด้แล้วเด้อเนาะอันนี้เป็นไข่เนาะที่ตีกับกะทิไว้แล้วเนาะนี่คุณๆดีเลยเราจะมาใส่ไข่ลงไปเลยท่านผู้ชมเราจะค่อยใส่เทลน้อยเนาะและะ้วก็คนไปน้ำเพื่อโบให้ไข่มันเป็นก้อนเนาะเราจะใส่ไปเทลน้อยเนาะและะ้วก็คนไปน้ำเด้อ ค่อยชีบเป็นก้อนนะท่านผู้ชมตรง,งนับนนะี้เนาะง่ายๆเนาะท่านผู้ชมตรงบุญแซบ่บเมื่อนี้พูมีใบเตยเด้อธรรมดาใส่ใบเตยน้ำจะหอมเนาะเพราะพูมีใบเตยมนเลยต้มพ้าที่มีวัตถุชัดนี่คือหน้าตาของวุ้นของฟองห่อในทันผู้ชม ไปกินน้อยหนึ่งน้อยๆ,ๆ,ๆด้วยแต่บระเดียวนี้มันเป็นก้อนแล้วเลื่ข่คุณหน้าไปเลยงให้ก้อนเซ<ำ>้ำหลังจากเราลงไข่ใส่ลงไปในหมอ้อแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ผ่านไปได้ประมาณสมนาทีไข่ของเขาก็ือว่าสุกแล้วเนาะมีกลิ่นหอมดีแล้วแบบโบาวเนาะ ดีแล้วเขาจะมาปิดไฟแล้วก็จะเอาใส่จาน,สานเนอะเอ่อใส่ถาดเนาะโอเคหลายทีเช้ไปบริสุทธิ์นนเนาะอันนี้แนมะ่ทำถาดที่เขาเตรียมไว้จะใส่อ,อุ่้งโมฮาเนะาะพักไว้ให้มันเย็นให้เย็นแล้วพวกเฮาจังค่อยเสียนำเข้าตู้เย็นเนาะท่านผู้ชมเอามาตากักออกใส่ลงไปในถาดเราเตรียมไว้อยู่ประมาณสามถาดเนาะโว่าสิพอดีบอ ใส่ลงไปได้หลายเนาะน,เน้เพนดเล็บอย่างนั้นนะนี่น้ำพันได้พอไปเด้อรใส่ไปเรื่อยๆต,ตอนนี้พวกเขาใส่ถาดเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้สมบนเนาะในหนึ่งสองสาม,สามานนได้สามถาดเนาะบึงเด้อหน้าตาบุนของมูกเขาผู้ใด FC <oughs> <c oughs> หรือว่าท่านผู้สมผู้ใดเห็นเนาสามารถบึงหน้าตามันได้เอ, <c oughs> เอออันนี้มันเคนพิการตากมุนเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ได้สามถาดเนานะมาถึงนี่ก็ถือว่าแล้วเนาะสำรับคลิปตรงบุ้นของพวกเขารอท่าให้พึ่นเย็นดีแล้วเขาจะานำเข้าแช่ในตู้เย็นให้อา่าตอนนี้ยังแช่่ได้เนาะยัง้อนอยู่เนาะรอไปอีกประมาณครมมึ่งชั่วโมงเขาจึงจะนำเข้าไปแช่ในตู้เย็นมาถึงนี่ก็ขอจบคลิปเนาะท่านผู้ชมเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบใจหลายๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อฝากซองในเด้อทุกคน 我摘得来椒。Okay,